พระพุทธธรรมกายเทพมงคลสร้างขึ้นตามนิมิตของพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงปู่สด อดีตเจ้าอาวาส ซึ่งนิมิตเห็นลักษณะของพระพุทธรูปในลักษณะขณะที่กำลังเจริญสมาธิกรรมฐาน ภายในพระเกศบรรจุดอกบัวสัตบงกช หล่อด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ 6 กิโลกรัม ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและหัวใจขององค์พระ หล่อด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ 6 กิโลกรัมเช่นกัน บรรจุบริเวณหน้าอกด้านซ้าย น้ำหนักขององค์พระรวม 741.2 ตัน เริ่มสร้างปี 2560 แล้วเสร็จปี 2564 เมื่อทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์แล้ว พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินในการสร้างพระพุทธธรรมกายเทพมงคล โอกาสนี้พระพรหมโมลีเจ้าอาวาสวัดถวายพระพุทธรูป พระพุทธธรรมกายเทพมงคลจำลองเนื้อทองคำแด่